โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมช่องเด็กธนาดลนะครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างรถหรือเข้าโหมดการสร้างรถนะครับ มีมาคนมาคอมเมนต์ถามว่า เอ่อ แบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ เออเวลาจะเข้าโหมดสร้างรถนะเวลา เข้าเนี่ยมันจะเป็นงี้ครับ แบบว่าบุคคลไม่รู้ว่าเข้าโหมดสร้างรถไงครับ วิธีก็เข้าตรงนี้ครับ เข้าตรงไหนเนี่ยที่จะมีสามขีดข้างบนนะครับ นั่นก็จะมีจะให้เลือกอันเนี้ยที่จะมีคอนกับปัจเจกดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปเสร็จก็จะมีให้เลือกสามโหมดครับ คือโหมดรถเครื่องบินแล้วก็เรือครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกรถนะครับ อ่า เมื่อเลือกเสร็จก็ สร้างนี่ครับ นี่ สร้างรถเป็นง่ายๆครับ มีตีนตะคงตะขาบอะไรง่ายๆ มีทุกอย่างครับเกมนี้ แต่ไม่ทั้งหมดนะครับ นี่ โอเค นี่สร้าง โอเค นี่สามารถเลื่อนบล็อกได้ สร้างเสร็จแล้วก็กดเล่น เมื่อสร้างรถจนพอใจหรือเสร็จแล้วก็ให้กดเซฟได้เลยครับ กดออกครับ เมื่ออยากไปเล่นรถเก่านะแค่กดตรงนี้ครับ แล้วก็ ข้างบนสุดครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วมีสองที่ข้างบนครับ กดเข้าไป นี่ครับมันก็จะมีรถ ที่เราเซฟไว้ครับแล้วกดถูก แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรยาก ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดพูดติดๆแล้วขัดหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ